สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงิน สุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนนะคะ รวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงการงานการเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วน ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมเท่านั้นค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดนะคะ แล้วก็อ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงนะคะ ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งวอลลุ่มเสียงให้ดังขึ้นนะคะ หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยด้วยก็ได้นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ตำแหน่งตัวตนได้เป็นไพ่ห้าไม้เท้านะคะ คิงถือดาบค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ The World ค่ะ The Moon นะคะ Hangman ค่ะ สองถ้วยนะคะ สิบไม้เท้าค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ และเอาคำนะคะ ได้เป็นไพ่ แปดเหรียญนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ในเดือนนี้นะคะ มีไพ่ Major Arcana เข้ามาในพื้นดวงของคุณนะคะ หนึ่ง สอง สาม ใบด้วยกันนะคะ มีไพ่ The World ค่ะ The Moon ค่ะ แล้วก็ไพ่ Hangman นะคะ จะส่งผลอย่างไรต่อดวงชะตาของคุณนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เริ่มต้นจากตำแหน่งตัวตนของคุณก่อนนะคะ ได้เป็นไพ่ ห้าไม้เท้านะคะไพ่ห้าไม้เท้าเข้ามาบอกว่าตัวคุณรู้สึกสับสนค่ะนะคะ ในเดือนนี้คุณจะรู้สึกสับสน รู้สึกไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจ นะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะจบนะคะ อะไรบางอย่างนะคะ จบสิ้นเรื่องราว จบสิ้นปัญหาอะไรบางอย่างแล้วเหมือนกับได้เริ่มต้นใหม่ แต่ว่าตัวคุณนะโอกาสดีๆมันเข้ามาแล้วแหละ แต่เหมือนกับตัวคุณรู้สึกว่าไม่มั่นใจนะคะ ว่าสิ่งที่เราสิ่งที่เรากำลังจะทำใหม่เนี่ยนะคะ สิ่งที่เรากำลังจะเริ่มใหม่เนี่ยนะคะ มันจะเป็นไปได้ด้วยดีไหมนะคะ อุปสรรคมีไหมมีนะคะ แต่ว่ามันอยู่ที่ตัวคุณอยู่ที่ mindset ของคุณมากกว่า ไม่รู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะเครียดนะคะ แล้วก็คิดมากค่ะ วิตกกังวลนะคะ แล้วก็มีความกลัวนะคะ มันตีกันวุ่นวายอยู่ในหัวของคุณหมดเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทั้งๆที่ไม่รู้สึกว่ามันมันปัญหาที่ที่มันมาค่ะ คุณน่ะเป็นคนเก่ง คุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ คุณเป็นคนที่มีความเพียรแล้วก็มีความพยายาม แต่ติดนิดเดียวนะคะ ติดที่ความคิดของคุณนั่นแหละนะคะ ที่ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะแบบ ก้าวหน้าหรือว่ากล้าที่จะแบบเดินออกจาก safe zone ของคุณสักทีนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องราวของการงานนะคะ การงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ไพ่งานที่เป็นไพ่ไม้เท้าขึ้นมาสองใบก็คือไพ่ห้าอ่ะขึ้นมาสามใบนะคะ มีไพ่ห้าไม้เท้า มีไพ่สิบไม้เท้า แล้วก็ไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ การงานสำหรับคนที่ว่างงานอยู่นะคะ ในเดือนนี้นะคะ ในเดือนธันวาคม มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะได้รับโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆ แต่ว่าอาจจะเป็นโอกาสที่ คุณอาจจะได้งานไกลบ้านนะคะ เป็นงานที่ต้องเดินทางอะไรประมาณนี้ แล้วคุณก็รู้สึกไม่มั่นใจว่า เอ้ย ตัวเองจะเดินทางได้ไหม คุณกลัวการทำงานที่จะต้อง อ่า เดินทางไกล ห่างไกล ไกลบ้าน ไกลครอบครัว คุณไม่อยากจะไปค่ะนะคะ แต่ว่าด้วยความที่มันมีเป็น มันเป็นโอกาสที่ ที่มาถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่รู้สึกว่า คุณอย่ากลัว คุณอย่าคิด หรือว่าอย่าวิตกกังวลมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าอะไรต่างๆมัน มันยังไม่ มันยังไม่ประสบพบเจอเลยอะ คุณก็กังวลก่อนแล้ว ล่วงหน้าไปก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองดูค่ะ ลองดูนะคะ สิ่งต่างๆมันอาจจะต้องมีการปรับตัวบ้างนะคะ เนาะ อะไรที่ไม่เคยทำอาจจะต้องมีการปรับตัวก็ลองดูนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ควรจะลองนะคะ ก็ควรจะทำให้มันเต็มที่นะคะ สำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนก็ตามนะคะ ในเดือนนี้นะคะ งานหนักงานเยอะค่ะนะคะ ความรับผิดชอบสูงมากยิ่งขึ้น ด้วยที่ว่าคุณได้เป็นไพ่คิงถือดาบนะคะ คุณอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าอาจจะได้รับมอบหมายงานที่สำคัญสำคัญนะคะ ดังนั้นความรับผิดชอบ ก็สำคัญมากขึ้นตามไปด้วยนะคะ ความรับผิดชอบสูงขึ้นตามไปด้วย ดังนั้นนะคะ ไม่รู้สึกว่าคุณอย่าเพิ่งวิตกกังวลมากจนเกินไป อย่าคิดมากจนเกินไปนะคะ ลองทำดูก่อนนะคะ มั่นใจมีความมั่นใจในตัวเองไว้ก่อนนะคะแล้วก็จะทำอะไรก็ต้องเขาเรียกว่ามีสติไว้ให้เยอะๆนั่นเองนะคะเนาะเป็นโอกาสดีๆค่ะที่คุณจะได้แสดงฝีมือนะคะในแสดงผลงานทำทำผลงานของคุณให้ให้ดีขึ้นเพื่อที่ว่าในปีหน้าคุณอาจจะได้ รับการปรับตำแหน่งโปรโมทตำแหน่งเพิ่มขึ้นมากนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะเป็นหัวหน้าเป็นนายตัวเองนะคะเป็นเป็นเป็นเจ้าของกิจการเป็นนายตัวเองทำธุรกิจของตัวเองนะคะในเดือนนี้นะคะการงานนะคะอาจจะต้องหนักหน่อยนะคะหนักหน่อยอาจจะเจอคู่แข่งนะคะที่ที่สูสีคู่แข่งก็เก่งนะคะทางเขาเรียกว่าเป็นคู่แข่งทางการตลาดคู่แข่งทางธุรกิจอะไรประมาณนี้แต่ไม่รู้สึกว่าตัวคุณสามารถที่จะประคับประคองไปได้ผ่านพ้นไปได้แต่ขอให้คุณเนี่ยสู้ๆนะคะอย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะถึงแม้ว่าใครจะเก่งยังไงก็ตามเราต้องงัดจุดเด่นนะคะของของตัวเราออกมางัดจุดเด่นของเขาเรียกว่าของธุรกิจของเรานะคะขึ้นมานะคะเพื่อที่ว่า เราจะได้ต่อสู้นะคะกับคู่แข่งได้นะคะในในในสถานการณ์สถานภาพเศรษฐกิจแบบนี้นะคะก็ประคับประคองไปได้นั่นเองนะคะ การงานไปแล้วการเงินค่ะการเงินของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะไพ่เงินที่เป็นไพ่เหรียญเนี่ยขึ้นมาแค่ใบเดียวก็คือไพ่ใบสรุปนะคะได้เป็นไพ่แปดเหรียญนะคะการเงินของคุณนะคะได้มาจากการทำงานอย่างหนักการตั้งใจทำงานเท่านั้นเลยนะคะการเงินนะคะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่า เสียเงินนะคะไปกับหนึ่งนะคะอาจจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าสิ้นปีเนาะนะคะอาจจะมีการซื้อของขวัญของฝากนะคะประมาณนี้นะคะให้กับคนที่คุณรักนะคะประมาณนี้ได้เนาะแล้วก็อาจจะเสียเงินไปกับการเดินทางนะคะเนาะเป็นไปได้เช่นเดียวกันและนะคะ มีเกณฑ์โอกาสที่จะใช้เงินนะคะในการเขาเรียกว่า ลงทุนนะคะ เพื่อที่จะซื้อโอกาสนะคะทางการตลาดทางการเขาเรียกว่าในธุรกิจของคุณก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็การเงินจากจากเขาเรียกว่าโชคลาภลาภลอยไม่มีเลยนะคะแต่ว่าเอ่อไม่รู้สึกว่าโชคลาภเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงของคุณนะไม่มีแต่ว่าจะเป็นลาภปากซะมากกว่าลาภปากของขวัญของฝากนะคะหรืออาจจะเป็นโอกาสดีๆนะคะที่ถูกหยิบยื่นเข้ามานะคะแบบนี้นะคะคุณก็จะได้รับโอกาสดีๆนั่นเองนะคะประมาณนี้เนาะ การงานการเงินโชคลาภไปแล้วนะคะการทำบุญเสริมดวงการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะให้ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะคะแสงสว่างแล้วก็น้ำนะคะเนาะแล้วก็เขาเรียกว่า จะเป็นการถวายน้ำเครื่องกรองน้ำนะคะ เครื่องอุปโภคบริโภคแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะการทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างค่าน้ำค่าไฟวัดประมาณนี้ได้นะคะถวายหลอดไฟนะคะโซลาร์เซลล์อะไรประมาณนี้ได้หมดเลยนะคะ ในเรื่องราวของสุขภาพนะคะ สุขภาพของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภให้ระมัดระวังในเรื่องราวของความเครียด ความคิดนะคะ วิตกกังวลนะคะเนาะ แล้วก็การแบกของหนักนะคะ ปวดคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมนะคะ ปวดหลังปวดเอวปวดบ่านะคะ ตรงนี้ก็ให้ดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะคะสำหรับนะคะในเรื่องราวของความรักเดี๋ยวไมค์จะทำคลิปเจาะลึกแยกไปอีกคลิปหนึ่งเพื่อนๆสามารถไปติดตามกันได้ใน playlist นะคะ แต่ตรงนี้เดี๋ยวไมค์จะอ่านให้ฟังคร่าวๆก่อนก็แล้วกันนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ คนโสด โสดสนิทโสดไม่มีใครเลยนะคะ ก็ในเดือนนี้นะคะก็ยังอาจจะต้องโสดไปก่อนว่ามีไพ่ของคนโสดเข้ามานะคะเนาะทำงานอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราต้องทำงานเก็บเงินนะคะ สร้างอนาคตของตัวเองอาจจะไม่เหมาะนักในเรื่องราวของความรักประมาณนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนที่โสดแต่มีคนคุยสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในเดือนนี้นะคะก็ยังคงไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ยังอยู่นิ่งๆอยู่นะคะ ยังไม่มีโอกาสที่จะพัฒนามากไปกว่านี้นะคะ แต่ว่าเขาเรียกว่า มัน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 ไปได้ดีของมันนะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะได้สถานะเนี่ยอาจจะยังไม่ได้นะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วให้ระมัดระวังนะคะ ความคิดความเครียดความวิตกกังวลทำให้ระแวงคู่นะคะ หรือบางคนอยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ห่างไกลกันก็อาจจะมีความระแวงเคลือบแคลงสงสัยนะคะทำให้มีปากเสียงเล็กๆน้อยๆกันตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์แล้วก็คำพูดไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ